สบายดีสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพอกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิลงไปหาบเขาเนาะพี่น้องเนาะหาบเขาขึ้นลานซอยค้นเขาเนาะพี่น้องซอยน่าสาวบ่ไม่น่าตัวเองดอกพี่น้องหน้าตัวเองยังเหลือแต่เขางานเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปรับจ้างทางไหนซ้ำเนาะพี่น้องก็เลยสิซอยน่าสาวเพิ่นเนาะกะไปเบิ่งมาส้มน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิแล้วอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะคนมื้อนี้เนาะหน้าเพิ่นก็ให้ใหญ่เติบได้พี่น้อง กะบ่ได้มีแต่ข่อยผู้เดียวดอกคนแล้วก็มีอ้ายมีน้าสาวแล้วก็มีน้าบ่าวแล้วก็มีเอื้อยนำเนาะกะไปเบิ่งไปส้มนำกันเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มนำกันแล้วก็ไปหาบซอยนำเด้อพี่น้องเด้อไป
งามให้ชาไปสองค่ะ
ปีนี้แสดงว่าสิหาสอบนะ
ที่สองยังไม่ได้ดีนี่มาก่อน
เขาบ่งามนะสาวว่ะ
เขาบ่งามคือปีกาย
ยายนี่เพิ่นว่าเขาบ่งาม
ปีนี้มันแล้ง มันแล้งเขาฟันบ่ฟัน เขามารีบหลาย
ได้เบอร์ที่มาเดี๋ยวเขา ได้เบอร์ที่มา
ไปท่านผู้ชมพู้นแหละเอาไปเนี่ยอยู่ร้านพู้นแหละเนาะพี่น้อง หาไปบอนร้านพู้นแหละ ท่านผู้ชม หาไปพูดเลยเนาะ ย่างพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นเลยเนาะหาเขาก่อน นี่เนาะ หาเขาพี่น้อง พี่น้องหาบมาย่างมา ย่างมาไหวอยู่ล้านพี่เลยพี่น้องเลย ล้านมันก็อยู่ไกล ไกลจากไหนาเนาะ ไกลจากอันให้ ฝุ่นเลย หาขึ้นมาเออ โอ้ยมาเพิ่นก็มานอนกลางหนทางคักแท้ นี่เนาะพี่น้อง บน ลานอันนี้เขาเพิ่นก็ได้ พูดเนาะทานผู้ส้มอายกำลังย่างมาเลย บอลล้านล้านกับบอลอันกับไฮหน้านี่ไกลกันพี่น้องเลย ต้องหาบยางมาเนาะ แล้วนี่ก็ได้ <laughs> ท่านบ่เมื่อย หาแล้วก็เอาขึ้นมาเมียนอยู่เทิงล้านเนาะพี่น้องเอาเมียนปันยานพ้นตกห้ำก็เลยหามาเมียนอยู่เทิงล้านพี่น้อง ต้องไปอยู่บนล้าน ล้านเขาเนาะพี่น้อง นะอายยางมาเลย
เมื่อยเมื่อยเมื่อยน้องเอ้ยเมื่อยหาบไก่หาบไก่
อืม
โอ้ย
อ่ะ อันนี้เป็นอายนะพี่น้องเป็นอายกกอยู่กันน่ะสาว
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
กำลังยางอยู่บนแคทวอล์กนะพี่น้องตอนนี้
อู้ เธอเดินอยู่บนพรมแดงหรือนั่น
แคทวอล์กนั่งแบบได้เลยนั่งแบบหาบเข่า
<laughs> นั่งเวียมหามเขากันนะ ไปเลยปุ๊บไปพุ่นไหนพี่น้องไปเมียนอยู่พุ่นไหน เราเป็นคนมัดเนาะพี่น้อง
จอมแจมจอมแจมเหยียบไหนยางหลัง
แมนอยู่
เออหาน้ำล้างมือก็มีตอนดำ ตอนเกียร์กันท้ายโต
เราเป็นคนมัด มัดไปน้ำหาบไปน้ำเนาะพี่น้อง สิมาหาบบ่ สิมาหาเปลี่ยนลูกสาว ตอนนี้ก็หามาแล้วเด้อพี่น้อง อายเพิ่นก็กองเมียนเนาะเพิ่นสิเอาเมียนปันบัดเดียว แต่ว่าหน้าเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วเบิดดอกพี่น้องยังเหลือสองไห้ เพิ่นสิถาปันบัดเดียวอันนี้เพิ่นกองเมียนก่อนเนาะ บัดแล้วก็สิมาสรุปให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าหน้า หน้าสาวหน้าอายนี่รวม เบิดแม่นสิได้จักสอบ แต่ละปีแม่นเคยได้หกสิบสอบบ่เพิ่นเว้านะกอง บ่กอง แต่ละปีนั้นเคยได้หกสิบสอบพี่น้องแต่ว่าปีนี้เดี๋ยวบัดเลยบัดเพิ่นปันได้สิมาสรุปให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง หาแปะแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย กองไว้เนาะพี่น้องผูกในทั้งเทียงกับแมนได้พี่น้องในเทียงหน่อยกับแมน อันนี้กับแมน กองไว้ได้หลายแล้วก็ปันบัดเดียวเนาะพี่น้อง เช้าก็มาเลยหาบสุดท้ายเลยเนาะหาปะ เฮาบ่ได้กองซอยเพิ่นดอกเพราะว่าเฮาหามาซอยเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นกองเอง เจ้าเจียมะเกลือหมู สาวหับมา สำหรับคลิปหาบข่าวซอยนะสาวกะสิขอจบคลิปใบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสบายดี บาย